โอกาสนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมการแถลงการค่ะ จัดตั้งศูนย์ KMITL Data Management Center หรือ เค ดี เอ็ม ซี ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับชม วี ที อาร์ แนะนำศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี KMITL Data Management Center
วันนี้ทุกสิ่งรอบตัวเราถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สจล เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี ที่ผ่านมาเราใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนและช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด และนี่คือเหตุผลที่เราต้องจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการข้อมูล หรือ KMITL Data Management Center
ครู่หนึ่งทุกท่านจะได้รับชมนะคะ เรียกได้ว่าเป็น วี ที อาร์ ที่น่าสนใจมากๆค่ะ กับอีกหนึ่งโครงการนะคะที่พิเศษและก็หลายๆท่านนะคะตั้งตารอคอยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะภายในงานของเราค่ะ ท่านใดนะคะที่อยากจะทราบเนาะว่าภายในงานนะคะยังมีกิจกรรมเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับแต่ละแผนกนะคะก็จะมีทั้ง Smart City นะคะบริเวณด้านนั้นค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะ Health and Wellness นะคะก็จะอยู่บริเวณนะคะด้านซ้ายมือของเวทีค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับในโซนนะคะของการจัดงานของเราก็จะแบ่งกันชัดเจนเลยอย่าง Digital and เอ ไอ นะคะท่านใดที่ให้ความสนใจด้าน เอ ไอ ก็สามารถที่จะไปรับชมเยี่ยมชมนะคะบูธกิจกรรมภายในงานของเราได้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีค่ะอีกหลากหลายบูธกิจกรรม และก็อีกหลายหลากหลายนวัตกรรมที่เราได้นำนะคะมาเสนอรวมถึงนะคะมีการเตรียมตัวมาอย่างยาวนานด้วยกว่าจะเกิดนวัตกรรมนะคะหนึ่งสิ่งหรือว่าหนึ่งผลงานที่เกิดขึ้นค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะงานในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สำคัญมากๆค่ะ งานของเราจัดขึ้นกันนะคะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ อยากจะนะคะพบเจอทุกๆท่านค่ะในทุกๆวันเลยค่ะ อยากจะให้นะคะมาให้กำลังใจทั้งเหล่านักศึกษาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงผู้วิจัยนะคะที่ใช้ทั้งแรงกายแรงใจค่ะทุกท่านในการคิดค้นนะคะนวัตกรรมแต่ละแบบค่ะที่ออกมาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ของเรานะคะก็มาจัดบูธกิจกรรมภายในงาน โอเค ตอนนี้ วี ที อาร์ พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ แนะนำศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี
วันนี้ทุกสิ่งรอบตัวเราถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สจล เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี ที่ผ่านมาเราใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อนและช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด และนี่คือเหตุผลที่เราต้องจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการข้อมูล หรือ KMITL Data Management Center เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพด้านเทคโนโลยีให้มีความแข็งแกร่ง รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก ศูนย์บริหารจัดการข้อมูลสจลจะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลจากส่วนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านทะเบียน ข้อมูลนักศึกษา ข้อมูลการเรียนการสอน ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลงานวิจัยและนวัตกรรม นำมาจัดระเบียบและวิเคราะห์ให้ได้ผลลัพธ์และข้อสรุปสำคัญ และศูนย์นี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันสจลให้ก้าวไปสู่ Digital University ผมมั่นใจการจัดตั้งศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี ในครั้งนี้ พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัล และยกระดับการใช้เทคโนโลยีนำสจลไปสู่ The World Master of Innovation ผู้นำนวัตกรรมระดับโลก
แนะนำศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี ค่ะ ที่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราพร้อมที่จะนะคะนำนวัตกรรมนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่สถาบันนะคะอยากจะให้นวัตกรรมนะคะเป็นที่รู้จักในระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางสถาบันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเป็น Digital University ด้วยค่ะ ซึ่งถือว่านะคะการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้นะคะจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าทุกท่านให้ความร่วมมือนะคะและการสนับสนุนที่ดีจากทุกๆท่านภายในงานของเราครั้งนี้ด้วยค่ะ ทุกท่านคะโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญ ดรกมล เกียรติเรืองกมลา รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายสารสนเทศสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรปานวิทย์ ทุวนุติ รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักบริบริการคอมพิวเตอร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านที่สามนะคะขอเรียนเชิญท่านสุจิรัตน์ลิ้มพานิช ผู้จัดการสำนักงานเขตสำนักงานเขตคันคันนายาวธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนขออภัยด้วยนะคะขอเรียนเชิญคุณสุจิรัตน์ลิ้มพานิชผู้จัดการสำนักงานเขตสำนักงานเขตคันนายาวธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ ท่านที่สี่ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านพิชิตธัญโยดมหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านธุรกิจองค์กรบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ ท่านที่ห้าค่ะขอเรียนเชิญคุณวีระอารีรัตนศักดิ์กรรมการผู้จัดการ Cisco System Thailand ค่ะ และท่านที่หกค่ะขอเรียนเชิญคุณประยุทธ์ตั้งสงบ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยี Chief Technology Officer หัวเว่ย Enterprise Business ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ โดยเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกๆท่านภายในงานของเรานะคะได้รับชม วี ที อาร์ ไปแล้วค่ะ อยากจะทราบนะคะแล้วก็สัมภาษณ์ค่ะ ทุกท่านนะคะว่าจากที่ได้ชมนะคะคลิปที่ วี ที อาร์ นะคะที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้กำลังจะก้าวไปสู่ Digital University ในฐานะพันธมิตรหลักของศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี ท่านคิดว่าท่านจะมีแผนอย่างไรคะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านดร เกียรติเรืองกมลานะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ คือผมในฐานะนะครับอารองอธิการบดีฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ผมก็ แน่นอนครับ เป็นภาระ หลักของผมเลยนะครับ ที่จะผลักดันสจลเราเนี่ยนะครับให้ก้าวไปสู่ความเป็น digital university นะครับ ต้องถามว่าทำไมสจลเราจะต้องไปเป็น digital university นะครับ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์คมสันนะครับ ท่านอธิการของเราเนี่ยได้นำเรียนไว้ใน วี ที อาร์ แล้วนะครับ มหาลัยในยุคถัดไปเนี่ยนะครับ มันเราไม่สามารถจะบริหารงานนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าใจนักศึกษาเนี่ย ด้วยวิธีการแบบเดิมได้ นะครับ เพราะไลฟ์สไตล์ของนักศึกษาเปลี่ยนไปนะครับ วิธีการใช้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปนะครับ การใช้ข้อมูลเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องปรับเปลี่ยนมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปเป็น digital university นะครับ โดยจะใช้ศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี นะครับ หรือสำนักบริหารข้อมูลดิจิทัลสจลเนี่ยนะครับ เป็นแกนกลางสำคัญในการขับเคลื่อนมหาลัยเข้าไปสู่ความเป็น digital university ครับผม
ค่ะท่านที่สองขอเรียนเชิญนะคะรองศาสตราจารย์ดรปานวิทย์ค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ในบทบาทภาระของ ศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี ที่เราจะผลักดันไปสู่ Digital University นะครับที่ทางผมได้คิดไว้นะครับ ก็คือเราก็จะมีบันไดทั้งหมด สี่ ขั้นด้วยกันนะครับ ในขั้นที่ หนึ่ง ก็คือ เราก็คงจะต้องให้ระบบเครือข่ายครอบคลุม พื้นที่ทั้งมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการคิดว่าหน้าหน้าเครือข่าย Wi-Fi น่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะครับ แล้วส่วนใน step ที่สองนะครับก็คือเราก็คงต้องทำตัวที่เขาเรียกว่า e-university ก่อนนะครับ ก็คือ ระบบเอกสารทุกอย่างจะต้องเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมด ต่อไปเราจะไม่มี paperless ละนะครับ มีระบบมีการทำระบบสารสนเทศต่างๆ ขึ้นมาใช้งานนะครับ จากนั้นใน step ที่สามนะครับก็คือในเรื่องของ ไอ โอ ที นะครับมีการเอา ไอ โอ ที เข้ามาใช้ในสถาบัน เราจะต้องสามารถมอนิเตอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ การใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำหรือทรัพยากรทุกอย่างนะครับ ก็จะอยู่ใน step ที่สาม แล้วในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมด เราก็สามารถเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็น Data Visualization มาวิเคราะห์มาสังเคราะห์ เพื่อเป็นข้อมูลให้ผู้บริหารได้ตัดสินใจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คงต้องขอความร่วมมือจาก partner ของจากทุกๆฝ่ายให้เข้ามาช่วยกันผลักดันให้สจลเป็น เป็น Digital University ครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอเรียนเชิญท่านพิชิตธัญโยดมค่ะ ตอบคำถามในเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับก็ ก่อนอื่นต้องเอ่อ ต้องขอขอบคุณนะครับทางสจลนะครับเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสนะครับเข้าร่วมสนับสนุนนะครับในการจัดตั้งแล้วก็ ผลักดันนะครับให้เกิดการเป็น Digital University จริงๆนะครับเเราคงทราบกันอยู่แล้วดีแล้วนะครับว่าปัจจุบันโลกดิจิทัลเนี่ยข้อมูลเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลและจำนวนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้น True เองในฐานะผู้นำในด้าน Digital Infrastructure นะครับรวมถึงเครือข่าย ห้าจี แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆนะครับเรายินดีนะครับที่จะนำเทคโนโลยีพวกนี้นะครับมาสนับสนุนนะครับเพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆนำ Data มาใช้ประโยชน์นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสจลและกับประเทศของเราอะนะครับครับผม
ขอขอบพระคุณท่านค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน วีระนะคะตอบคำถามในเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับในผมในฐานะศิษย์เก่าพระจอมเกล้าลาดกระบังแล้วก็แล้วก็เป็นตัวแทนของซิสโก้ประเทศไทย จริงๆ พระจอมเกล้าลาดกระบังกับซิสโก้ก็เป็นพันธมิตรกันมานานนะครับ จริงๆเป็น จะเรียนนิดนึงว่าจริงๆในซิสโก้เรามีโปรแกรมที่เรียกว่า ซี ซี เอ็น เอ นะฮะ Cisco Networking Academy ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทางเราเนี่ยต้องการ deliver ในแง่ของการ ศึกษาให้บุคลากรมีความสามารถในในการทำ telecommunication นะครับ ซึ่ง พระจอมเกล้าลาดกระบังก็เป็น มหาลัยรายแรกๆนะครับใน sign contract ในปี สองพันยี่สิบ ผมว่าจนถึงปีนี้เนี่ยเรามีนักศึกษาที่ผ่านหลักสูตรนี้ประมาณสัก สามพัน คนน่าจะได้นะครับอันนั้นก็ต้องขอบคุณทางทางพระจอมเกล้าที่ที่ร่วมมือมานะครับ ในส่วนที่เรามีการทำผลักดันเรื่อง Digital University เนี่ยจริงเรามองในแง่ของ Roadmap ในการที่จะผลักดันให้ลาดกระบังเป็น Digital University นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีประมาณ สาม หัวข้อ ซึ่ง Cisco เข้ามาช่วยงานนะครับ อันดับที่ หนึ่ง เราต้องการให้สจลเนี่ยมีการพัฒนานะครับ transform เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็นเป็น Hybrid University ก็คือมีการเรียนทั้ง on-site แล้วก็ off-site โดยใช้เทคโนโลยีของ Cisco เข้ามาประกอบนะครับ ส่วนที่ สอง ก็เป็นเรื่องของการทำ Digital Experience นะครับคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำ Smart Classroom Smart Building นะครับก็โดยเทคโนโลยีของ Cisco นะครับ ส่วนที่ สาม ที่จะขาดไม่ได้ในปัจจุบันก็เป็นเรื่องของการทำเรื่อง Cyber Security Center นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของ Cisco ที่เข้ามาร่วมมือกับทาง พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับในการในการร่วมมือครั้งนี้นะครับทั้งทั้ง สี่ หัวข้อรวมทั้ง เค ดี เอ็ม ซี เนี่ยก็จะเป็น part ที่ผมมีความเชื่อมั่นว่าด้วยเทคโนโลยีของ Cisco System เนี่ยกับความรู้ของบุคลากรของทางสจลเนี่ยเราจะช่วยผลักดันให้เกิดสิ่งที่เป็น Digital University นะครับ เห็นท่านอธิการบอกว่าเรามี plan จะ achieve ในปี หกสิบเก้า นะครับผมว่าอาจจะช้าไปเราอาจจะต้องเร่งเร็วกว่านั้นนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประยุทธ์ตั้งสงบค่ะ
ฮัลโหลครับโอ้เรียกท่านเลยนะครับ ขอบขอบคุณมากครับ ก็ชื่อประยุทธ์ตั้งสงบนะครับ เป็น ซี ที โอ ของ Huawei Enterprise Thailand นะครับจริงๆขอบคุณอาจารย์นะครับ แล้วก็ทุกๆท่านในเวทีนี้ด้วย ต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็มีประสบการณ์มาช่วยสจลเนี่ยตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับที่ทำ transformation ในยุคแรก แล้วก็ตอนนั้นผมจำได้ว่าหลายครั้งที่เจอท่านอาจารย์แล้วก็ ซี อี โอ ของ University ทั่วไปเนี่ยมีคำหนึ่งที่ผมจะพูดตลอดนะครับ ก็คือเอ่อมันมีคุณจอร์จเวทแมนเขาพูดไว้นะครับว่าการทำ transformation เนี่ยถ้าทำถูกวิธีเนี่ยจะเหมือนหนอนผีเสื้อเนี่ยกลายเป็นผีเสื้อ แต่ถ้าทำผิดทางเนี่ยจะเหมือนหนอนผีเสื้อที่เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่ง สี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่าวันนี้ผมมาเห็นนะครับว่าสจลกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่อยากจะขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้โอกาสหัวเว่ยเป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาช่วยนะตอนนั้น ถามว่าคำถามว่าถัดมาจะไปยังไงต่อ คือผมอยากขออนุญาตเล่าให้ฟังเป็นเป็น framework ที่อยากจะแชร์ว่าสจลในไปในทิศทางไหนนะครับ ขออนุญาตให้เด็กน้อยคนนี้ได้ได้แชร์ท่านอาจารย์ที่มีประสบการณ์มากมากมากๆนะครับ หัวเว่ยเองเราทำวิจัยแล้วก็research พอสมควรนะครับว่าโลกข้างหน้าจะเป็นยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยภายในระยะเวลา เจ็ด ปีในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า intelligent world ครับ แล้วตัวที่มันขับเคลื่อน intelligent world เนี่ยคือ digital economy ครับ วันนี้ผมมองย้อนกลับมา digital economy จะเกิดขึ้นได้อย่างไร สจลเป็นที่ตั้งได้ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในยุคทั้งการปฏิวัติอุตสาหกรรม สาม สี่ เนี่ย สจลเป็นเป็นฐานอยู่แล้วในการทำดิจิทัลขึ้นไป ทีนี้ถ้ามันจะเป็นปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ ห้า เนี่ย ผมคิดว่าเราต้องมีหลายอย่างที่ต้องทำเพราะฉะนั้น สาม สิ่งที่ผมมองนะครับก็คือมีมีสิ่งที่เตรียมมาเล่าให้อาจารย์ฟังคือเป็นเมื่อเราจะต้องวิ่งเข้าสู่เราเรียกว่า revolution ที่ ห้า ของปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่งนะครับสามก็คือ key factor ในการทำ transformation ที่สำเร็จนะครับหนึ่งเลยก็คือ product นะครับที่อาจารย์มี partnership มากมายนะครับ อันนี้คือ key แรกนะครับ อันที่ สอง คือทีมครับ เราต้องมีทีมที่เข้าใจทั้งคนที่เข้าใจเทคโนโลยี คนที่เข้าใจหลักสูตร น้องๆ แล้วก็เนี่ยครับ ecosystem ในเชิงของอุตสาหกรรมนะครับ อันที่ สาม ก็คือ ecosystem ในเชิงของแอปพลิเคชัน อันนี้จำเป็นครับ เพราะว่าเราคงไม่สามารถมารอ dev แอปพลิเคชันได้ เราคงต้องใช้อะไรที่ time to market ได้เร็วนะครับ อันนี้คือสาม สามแรกนะครับสองนะครับ นับถอยหลังก็คือว่า strategy and process ต้องแม่นครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกที่คุณจอร์จวัตเทอร์แมนนะครับที่เขาเป็นนักวิจัยระดับโลกนะครับของ เอ็ม ไอ ที พูดไว้นะครับว่า ถ้ามี strategy ที่ชัด มี process ที่แม่น เลือกเทคโนโลยีไม่ผิดหวังครับ แล้วก็หนึ่งก็คือ smart brain นะครับสจลมีคนเก่งมากมายนะครับ มีเพื่อน มีพี่ มีศิษย์เก่ามากมายนะครับ เรารวมกันเป็นหนึ่งครับ แล้วเราจะสามารถเข้าไปสู่ intelligent world ได้ แล้วก็สร้างน้องๆ entrepreneur ยุคใหม่ สร้างอุตสาหกรรม แล้วก็ทำให้ประเทศไทยมี จี ดี พี ที่สูงขึ้นผ่านผ่านสจลด้วยครับ อันนี้ให้ทางสจลไว้ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านค่ะ และนี่คือแผนความเป็นไปได้นะคะ และกำลังจะเข้าสู่ Digital University นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นของศูนย์ เค ดี เอ็ม ซี ค่ะ โอกาสนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะทั้ง หก ท่านค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะโครงการที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทั้งในเรื่องของนะคะความสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็ความเป็นไปเป็นมานะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยประเด็นที่สำคัญแต่ละประเด็นนะคะยังต่อยอดนะคะให้กับทุกท่านที่ได้รับฟังนะคะไปอีกด้วยนั่นเองค่ะของเราด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ Cisco System Thailand